กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะโอ้โหอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะมาให้สักการะบูชากันแล้วนะคะสำหรับพระพิฆเนศนะคะเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินนะคะปางนาคปรกนั่นเองนะคะเขาบอกว่าเรื่องของการทำมาค้าขายเรื่องของการศึกษานะฮะเงินจะเข้าแบบไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวนะครับเมตตามหานิยมนะปกป้องแล้วก็ขจัดอุปสรรคภัยร้ายที่จะมาก้ำกายเข้ามาในชีวิตสวยจริงๆนะคะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ไปทำพิธีปลุกเสกที่
เจ้าทรัพย์สองแผ่นดิน
พาราณสีประเทศอินเดียนะคะ
ครับ
แล้วก็ตามหลักสูตรพราหมณ์แล้วก็ฮินดูโบราณคุณเห็นภาพเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะคุณจะรู้เลยว่า เจ้าของเนี่ยเขาลงทุนไปถึงอินเดียไปพาราณสีไปปลุกเสกไปปลุกเสกที่นั่นนะรอบหนึ่งแล้วนะคะโดยพิธีของของอินเดียเลยของพราหมณ์ฮินดูเลยนะคะและเดี๋ยวเขาจะบินกลับมานะเอาเหรียญเนี่ยนะบินกลับมานะมาปลุกเสกต่อนะกับเกจิอาจารย์ชื่อดังก็คือคุณรักนะคะ
อืม ครับ
นะเขาบอกเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อหลวงพ่อคูณนะคะแล้วก็หลวงปู่หงแล้วก็หลวงพ่อรวยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับวันนี้เองเนี่ยนะฮะเหรียญเนี่ยมีสองด้านนะฮะด้านหน้าจะเป็นนี่เลยครับพระพิฆเนศปางนาคปกครับส่วนด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์ของโอมหารวยนะฮะสวัสดิกะแล้วก็สัญลักษณ์ของดอกบัวซึ่งมีความหมายดีมากในเรื่องของการโชคลาภและก็ความมงคลนะฮะ
เหรียญหนามากเลยอะ
เหรียญมีหลายรูปแบบครับเหรียญวันเกิดสีประจำวันเกิดมีหมดจะสีแบบโทนไหนมูดไหนมีทุกรูปแบบเลยนะคุณผู้ชมสามารถเช่าบูชาได้ต้องสั่งจองเอานะครับเพราะเงินที่สั่งจองไปเนี่ยเดี๋ยวจะสมทบทุนสร้างมหาธาตุเจดีย์บารมีสามสิบทัศนะครับเพื่อบรรจุสารีริกธาตุครับใครได้เช่าบูชาแล้วบอกเลยว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษเลยสนใจสั่งจองได้นะครับที่ไลน์แอดด้านล่างนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะ
สวย ฮะ
ต้องจองก่อนนะครับไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บแล้วได้ปั๊บเพราะเหรียญที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้หรือจะเหรียญที่อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
เดี๋ยวจะเดือนหน้านะครับจะมีพิธีพุทธาภิเษกครับเริ่มทำกันและเหรียญถึงจะส่งให้กับนะฮะทุกๆคนที่สนใจเช่าบูชานะครับเพราะว่าต้องสั่งจองเอาไว้บอกว่าอยากได้สีนี้สีนี้สีนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปทำพิธีพุทธาภิเษกในเดือนหน้านะครับก็รีบสั่งจองได้เลยครับ
อ่ะนะคะ
มาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับนี่ไปดูครับเซ่นพิษข่าวกล่องสุ่มทองครับอดีตพิธีกรดังโดนยกเลิกงานแบบรัวๆเลยนะฮะสืบเนื่องจากกรณีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างแอนนาเองครับก็โพสต์ตำรวจไซเบอร์ครับเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนและนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เจ้าตัวมีการยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกงประชาชนนะครับเป็นเพียงการบริหารธุรกิจผิดพลาดเท่านั้นเองจากกระแสกล่องสุ่มทองทิพย์ครับทำให้ผลกระทบที่แอนนาได้รับอยู่ตอนนี้นอกจากจะมีคดีความอยู่ที่ตัวแล้วใช่ไหมคุณแม่ล่าสุดงานที่เข้ามาก็ถูกยกเลิกแบบว่ากันเยอะแยะไปหมดเลยล่าสุดนะฮะ
ค่ะ
ซี อี โอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อหนึ่งก็ประกาศยกเลิกงานแอนนาแล้วเหมือนกันนะฮะพร้อมงดใช้รูปแอนนาจนกว่าจะเคลียร์ตัวเองได้ ขอยกเลิกงานพี่แอนนาก่อนนะคะหวังว่าตัวแทนจะเข้าใจนะคะให้พี่แอนนาเคลียร์ตัวเองก่อนแล้วก็งดการใช้รูปของพี่แอนนานะคะทุกคนนี่
แอนนาไหนยังไม่ระบุอ่ะ
ก็แอนนาทีมแอนนาวรินทร์นี่แหละ
เขาบอกว่าพี่แอนนาเราไม่รู้แอนนาไหนไงแอนนาเสือหรือเปล่า <laughs> พูดได้ไม่เป็นไร
แต่ ไม่ใช่ไม่พูดถึงเขาเออ ด้านของแอนนาเองเนี่ยนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีเลยครับบอกว่าเข้าใจทุกอย่างหนึ่งร้อยครั้งทำดีทำให้มีแค่ครั้งเดียวก็คือผิดนะฮะ
เออ เออ ทำไม่ดีแค่ครั้งเดียว
งานนี้ขอโทษเจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะคุณแอนนามาพูดแล้วเพราะเพราะเขาก็แชร์โพสต์นี้ที่อมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้แหละบอกว่าขอบคุณหลายๆคนที่ไม่ตัดสินจากข่าวแล้วก็ขอโทษหลายๆคนที่ทำให้ผิดหวังถึงจะล้มลงในวันนี้แต่ก็จะลุกให้ไวที่สุดหยุดร้องไห้และเดินต่ออย่าหวังว่าคนทั้งโลกจะเข้าใจและอย่าหวังว่าใครจะให้โอกาสเราทำตัวของเราเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกสาวด้วยนะคะแอนนามันก็ลูกสาวพี่เต๋าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็เคลียร์ให้ได้นะคะเคลียร์ให้จบนะคะ นะคะเคลียร์ให้ได้เคลียร์ให้จบนะลูกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์
อืม
เงินที่ติดไม่ใช่จำนวน สองสามร้อยล้านไม่ใช่ตามข่าวมันไม่ใช่นะอันนั้นเวอร์ไปนะคะนางเคลียร์มาเยอะแล้วนะคะแล้วก็เหลืออีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวจะหมดแล้วนะคะประมาณ
อืม
ห้าหกสิบ ล้าน
โอ้โห
อีกนิดเดียวค่ะอดทนอีกนิดเดียวค่ะ
อืม เยอะเหมือนกันนะ
อีกห้าหกสิบล้านในสภาพเศรษฐกิจ
แบบเนี้ย
โอ้
โอ้โห
กูบอกกู
เหนื่อยเลยอะ
เป็นนากูเหนื่อยเลยนะเนี่ยสงสารมันน่ะ
เหนื่อยแบบ
สงสารก็สงสารนะคะสงสัยก็สงสัยนะคะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ แล้วทำไมเขาถึงไม่แบบขายทรัพย์สินที่มันพอที่จะช่วยได้อะ
รถขายไปแล้วลูกรถพอสขายไปแล้วแต่ว่าบ้านมันมันมันขายได้ไหมล่ะบ้านมันก็จะผ่อนอยู่ไง
อืม เออ
แล้วดันไปซื้อบ้านสองหลังยี่สิบล้านสองหลังอ่ะเข้าใจไหมอ่ะค่าใช้จ่ายต่อเดือนมันก็เลยสูงไงลูกเข้าใจไหมอ่ะ
อืม
เอาน่าเห็นใจมันนั่นแหละอืมถ้าใครได้รู้จักมันน่ะถ้าใครได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของมันน่ะคุณก็จะรู้ว่ามันก็เป็นคนน่าสงสารคนหนึ่งนั่นแหละมันก็ทำงานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันนั่นแหละตอนนี้มันก็เลี้ยงแม่มันแล้วก็พี่น้อง
อืม อืม
พี่น้องมาเยอะมาก
อืม
นะคะก็เป็นกำลังใจให้มันนั่นแหละแอนนาสงสารมัน
ครับ
ลูกเจ้านุ่งเจ้าหนี้ก็ได้ข่าวว่าเจ้าหนี้หลายคนก็ช่วยนะ
อืม
ก็ไม่ทวงไม่ทวงไม่อะไรทั้งสิ้นก็
ก็ยืดหยุ่นให้
บางทีก็หยิบเงินยืมเงินให้ บางทีบางคนก็ยื่นเงินให้อีก
เออ
เห็นไหมแล้วเขาคนก็สงสารไงลูกนะฮะแต่ที่มันมีปัญหาคือเจ้าเล็กๆเขาน้องๆเจ้าเล็กๆถามว่าเขาจะผิดไหมถ้าเขาจะเอาเงินเขาไม่ผิดหรอกค่ะเพราะมันเป็นเงินของเขาที่เขาต้องได้แล้วก็ต้องรีบเอามาเคลียร์ให้เขารีบเอาเขามาคุยจับเข่าคุยกันแล้วก็พูดจากันว่าเออขอผ่อนยังไงยังไงถ้าเดือนไหนใครได้เยอะก็จะผ่อนให้เยอะเดือนไหนได้ไม่เยอะก็จะผ่อนให้น้อย
อืม อืม
นะคะอย่างในแอนนาไม่หนีไปอยู่แล้วนะคะเพราะอเมริกาเขาไม่ให้เข้า
อืม
อืมอเมริกาเขาไม่ให้มันเข้าอยู่แล้วนะคะถ้าลำลูกกายังเข้าได้นะคะแต่ถ้าอเมริกาเข้าไม่ได้ค่ะนะคะ
อืม ครับ สู้กันต่อไป
ถ้าอมมีหนี้หกสิบกว่าล้านอืมนะคะแล้วเจ้าหนี้ต้องมายืนรอหน้าบ้านวันละสี่ห้าคน
อืม
อมทำไง
ก็ต้องเคลียร์ไหมอะ
ต้องเคลียร์เขาเป็นเจ้าหนี้ผู้ชายหน้าตาดี
ทำไงอะ เออ ไม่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 เกี่ยวกัน
เรียกเขามาซี่ก่อน
ไม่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 เพื่ออะไร
เอาซี่ปลดหนี้
โอ้อ่ะได้อยู่นะ
เออครั้งละพัน
โอ้โห
มึงต้องซี่กี่ครั้งหกสิบล้าน
ตายก่อน
ฮะ
ตายก่อน
ตายหรือมัน
ตาย
เออนึกว่ามัน
ไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อู้ตอเหล
ถ้าทำแบบนั้นคือเป็นการจำใจเป็นการจำใจ
อู้ตอเหล ตอเหล ตอเหล
เป็นการจำใจ
ตอเหล
อืมนะฮะ
ตอเหลอีกแล้วตอเหลแล้วหนึ่งนะคะ
นะครับอ้าวไปดูนิวชัยพลบ้างดีกว่าคุณผู้ชมจ๋ารับว่าเคยมีเสี่ยสายเปย์ติดต่อมาขอเลี้ยงดูนะฮะผ่านผลงานการแสดงมาแล้วมากมายหลากหลายบทบาทนะครับแต่ก็ทำให้ทุกคนรู้จักครับพระเอกคนนี้อย่างนิวชัยพลนะฮะตอนนี้นะฮะนึกถึงเลย
ก็มีเมียแล้วนี่แต่งงานมีเมียไปแล้ว
แล้ว แต่ตอนนั้นคนพูดถึงเรื่องตรงเคนนะเคนกระทิงทองนั่นน่ะจากภาพยนตร์
อ๋อหล่อตอนนั้นหล่อมากเล่นกับมาริโอไงแล้วมันก็จะมีฉากว่าวิว
ภาพยนตร์ จานดาราปฐมบท
แม่ไม่ชอบหนังหนังประเภทอย่างนี้นะ
ทำไมอะ
เพราะว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องของ การกามอารมณ์มันไม่เหมาะกับแม
ทำไม ถ้าแม่ดูแล้วทำไม
่ แม่ดูแล้วแม่วิ่งเข้าห้องน้ำ
ปวดขี้เหรอ
<laughs> วิ่งเข้าไปแบบชอลิวิ่งอะ
เพราะความหล่อของนิวชัยพลนะครับหุ่นแซ่บนี่เองทำให้ถึงขั้นมีเสี่ยสายเปย์หลายสิบคนมาติดต่อขอเลี้ยงดูครับ
ค่ะ
โดยเรื่องนี้หนุ่มหนุ่มหนุ่มทางด้านของหนุ่มนิวเองเนี่ยนะฮะได้มีการเปิดใจแล้วผ่านรายการ Club Friday Show บอกว่าจริงๆสมัยก่อนมีคนติดต่อเข้ามาทั้งโทรมาหรือติดต่อผ่านคนโน้นคนนี้มาผ่านแม้กระทั่งโมเดลลิ่งที่เรารู้จักมีการเสนอให้เป็นเงินเดือนด้วยตอนนั้นน่ะก็อึ้งนะฮะว่าโอ้โหทำไมเขาให้ตังค์เยอะขนาดนี้เลยก็เลยแบบถามไปว่าผมต้องทำอะไรบ้างอืมก็ได้คำตอบว่า
โอ้ต้องถามอีกเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง
ก็เลยได้คำตอบว่าไม่ต้องทำอะไรมากแค่ไปกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันทำนองนั้นอืมจริงเหรอถามจริง
ไม่นะ
ส่วนใหญ่เสียที่ส่วนใหญ่เสียส่วนใหญ่จะเป็นอะไร
ส่วนใหญ่เสี่ยที่พี่เต๋ารู้จักเนี่ยที่ดังที่สุดในเมืองไทยเนี่ยก็ตายไปแล้ว
เออ เออ เออ
<laughs> พี่กูเองเสี่ยอู๊ด
เออ อืม
เออ ดาราทั่วฟ้าเมืองไทยทั้งค่าย ทั้งบริษัทก็พีกายถวายตัวก็จะไปกินข้าวไปต่างประเทศกัน
อืม อืม
นะคะไปต่างประเทศกันแล้วก็ ก็จะได้นอนห้องเดียวกันแล้วก็ส่วนใหญ่เขาไม่มีอะไรกันหรอกเพราะว่าผู้ชายไปกันเนี่ยมันก็จะแบบว่าเฮ้ยคุยกันเรื่องฟุตบอลอะไรอย่างนี้ไงจับมือกันหลวมๆฮะกูตอแหลอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
อืม จริงไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs>
จับมือกันหลวมๆเออไม่มีอะไรกันหรอกค่ะคิดมาก
เออ แล้วเสี่ยอู๊ดของแม่เนี่ยได้ส่วนใหญ่ไปแล้วได้หมดทุกคนไหม
ส่วนพี่อู๊ดเขาถ้าพี่อู๊ดตายไปแล้วอย่าไปพูดถึงพี่เขาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่ากระแสแต่ก่อนเขาตอนนั้นเคยเป็นข่าวไม่ใช่เหรอ
อย่าให้กูเขียนชื่อคนที่เขาได้ <laughs> เขาตายไปแล้วโยม
โอเคจบให้แล้ว
เขาตายไปแล้ว อ๋อ ตัวดังๆหมดตัวท็อป
เออ อืม
แล้วชอบพากูไปเที่ยว
อืม
แล้วกูก็จะถามคนนั้นได้หรือยังคนนี้ได้หรือยังคนนั้นได้ที่ไหน
อืม อืม
นางก็เล่าหมด
ที่ที่แปลกที่สุดคือที่ไหนเอางี้ดีกว่าไม่ต้องพาดพิงชื่อแต่เอาสถานที่พอ
ไม่ไม่ปกตินางก็ไม่มีที่แปลก
ก็ในห้องอย่างเดียว
ก็จะเป็นที่ที่บ้านที่บ้านที่คอนโดที่คอนโด
โรงแรมที่บ้าน อ่า
แต่นางเคยเจอนี่ไง ตะขอ Pirate of the Caribbean
<laughs> ทำไมอ่ะ
นางบอกลำบากมาก
ของใคร
ไม่เอาเดี๋ยวมึงเอาไปพูด
เขียนเลย
ไม่เอาไม่พูด ตะขอของตัว Pirate of the Caribbean
เออ
นะคะแล้วเรื่อง Candyman เป็นตะขออย่างเงี้ย
เออ
ดัง
พระเอกไหม
อ้าว อู๊ดไม่เคยกินเบอร์สี่เบอร์ห้านะจ๊ะอู๊ดกินแต่เบอร์หนึ่งก่อนค่ะ
เออ เออ
เออขอ
อืม
แล้วอู๊ดเคยกินชาไข่มุกด้วย <laughs> สมัยก่อน
นี่ขนาดเขาตายบอกเมื่อกี้ไม่อยากพูดนะ
กูสนิทกัน
เออ
เออกูชอบเล่าตลกตลกให้กูฟัง
เออ
ชาไข่มุกทุกคนก็กินกันทั้งนั้น
อืม
เออไม่เห็นแปลกเลย
อืม
เออ ไอเด็กที่เป็นชาไข่มุกนะมาเจอกูอีกช่องหนึ่งนะมันนั่งก้มหน้าเลยอ่ะ
อืม
มันไม่ไหวกูเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันรู้ไงว่ากูรู้ไง
เออ
แล้วมันก็ไปเอาชาไข่มุกออกที่คลินิกใครรู้ไหม
อ่า
คลินิกคนเนี้ย
เออใครอ่ะคนนั้นใครอ่ะชาชาไข่มุกใครอ่ะพระเอก
ฮะ ไม่เอาไม่บอก
เขียนหน่อยสิ
ไม่เอาอี ชอบเสือกเรื่องไม่เข้าเรื่องเออไม่ดี
งั้นจะเล่าทำไม
กูเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
คุณผู้ชมก็อยากรู้
เรื่องของคุณผู้ชมอยากรู้เข้ามาถามเองอืม
อ้าว ก็ถามแทนอยู่นี่
ไม่ต้องมาถาม
อ่ะ
แล้วพอเสร็จพอไปเอาชาไข่มุกของพี่อุ่นบอกว่าเป็นชาไข่มุกที่มีกลิ่น
เออ
เป็นหุ่น
อืม
ชาไข่มุกมันเน่า
อืม
เก็บไว้หลายวันเกิน
อืม
เออ แหม เยอะแยะ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยกินดารากันแล้วเขาก็จะไปกินพวกนายแบบประกวดในแบบประกวดเด็กประกวด
อืม เนาะ
เด็กประกวดก็จะไปบินไปต่างประเทศต่างประเทศกันอะไรอย่างเงี้ยไปไหว้พระ
อืม
แต่เพื่อนแม่คนหนึ่งนะ
อืม
เคยไปเคยก็คือเป็นนายแบบชื่อดัง แล้วพอเสร็จปั๊บก็ เจอพี่คนหนึ่ง เจอพี่คนหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าของเวที
อืม
เขาก็เขาก็บอกว่าไปเจอกันที่เจอที่ที่ที่ดอนเมืองเขาอ้าว อ้าว
อืม
เฮ้ยไปไหนกันอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อผมไปงานทางทางทาง จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งค่ะครับเออแถวอีสานอ๋อเหรออุ้ย
อืม อืม
จังหวัดใหญ่ของอีสานนั่งเครื่องไปเอ้าเหรอนี่ไฟในออกไฟเดียวกันด้วยเออเป็นเจ้าของเวทีประกวด
อืม อืม อืม
ไปกับพี่เลยไปกับพี่เลยเดี๋ยวพี่ดูแล
อืม อืม
เออก็ดูแลอ๋อครับครับครับผู้ชายก็เป็นผู้ชายแท้นะคะ
อืม
พี่ก็ทำเหมือนประหนึ่งเป็นผู้ชายแท้นะคะแต่พี่แต่งหน้าอันนี้มากเลยอะ
อืม อะไรอะ
หน้าสไปคอโคก
เออ
เอ้ยหน้าหน้าสไปคอโคกนะหน้าขาวคอดำ
เออ อืม
<laughs> แต่บอกเป็นผู้ชายแท้แล้วพอเสร็จปั๊บ ไปถึงจังหวัดนั้นก็ นอนโรงแรมไหนยังไม่มีเลยครับ
อืม
นอนกับพี่เดี๋ยวพี่อุ้ยจังหวัดนี้พี่สนิทเยอะเดี๋ยวพี่หาโรงแรมให้นอนเลย
อืม อืม
พี่หาโรงแรมให้นอนเลยไม่ต้องห่วงจังหวัดนี้โอ้ยโรงแรมทุกโรงแรมรู้จักพี่หมด
อืม
พี่ดัง
อืม
สี่ทุ่มก็แล้ว ห้าทุ่ม โรงแรมจังหวัดนี้เต็มหมดแล้วอะทำไงดีวะ
<laughs>
โหโรงแรมจังหวัดนี้เต็ม
เออ
ตอแหลไหมพี่อะ
เออ
ตอแหลไหม
อืม
โรงแรมจังหวัดนี้เต็ม เต็มเหรอจังหวัดนี้จังหวัดนี้นี่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวน้องๆภูเก็ตนะ
อืม
โรงแรมเต็ม
อืม
<laughs> เหรอครับแล้วผมทำไงนอนห้องเดียวกับพี่
เออ
<laughs> นอนห้องเดียวกับพี่
เออ
แต่ผู้ชายเนี่ยมันรู้เยอะ
เออ
มันทำไงรู้ไหม อีพี่ก็เข้าไปอาบน้ำมันก็โทรเรียกแม่บ้านแม่บ้านโรงแรมมา
อืม
ขอผ้านวมสามผืนแม่บ้านก็งงเอามาทำไมสามผืนแล้วมันก็บอกว่าขออนุญาตนอนข้างล่าง
อืม อืม อืม
อีนั่นก็นึกว่าเอาผ้านวมมาปูนอนเปล่ามันเอาผ้านวมมาพันเป็นดักแด้ พันเป็นดักแด้ พันดักแด้ อีพี่แกะไม่ได้
เออ
ลงมาแกะด้วยนะ
ลงมาแกะด้วย
ลงมาแกะด้วยกลางคืนดึกๆลงมาแกะเออพี่มีอารมณ์ <laughs> ลงมาแกะแกะไม่ได้
เออ เออ เออ
ไอ้นั่นพันเป็นตัวดักแด้แล้วนอน
เออ มีเขาเรียกว่ากลยุทธ์ป้องกันตัว
ถูกต้อง
ค่ะ
กระเทยแก่น่ากลัวสุดนะคะอ่ะ
อืม ค่ะ
นะคะอ่ะแต่ว่าของที่เราต้องบูชานะคะจะไปไหนก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมมันต้องเก็บไว้นะในเรื่องของการศึกษาเรื่องของการงานการเงินนะคะนั่นก็คือนะคะนี่เลยพระพิฆเนศนะคะเจ้าทรัพย์สองแผ่นดินนะคุณผู้ชมนะปางนาคปรกนะคะใช้วิธีการปลุกเสกเนี่ยไม่ใช่มาทำในเมืองไทยนะคะทำในเมืองไทยจะเป็นอีกรอบนึงแต่ว่าทำครั้งแรกเนี่ยทำที่เมืองพาราณสีประเทศอินเดียมาแล้วหนึ่งรอบ
ครับ
ทำมาแล้วหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่ทำเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะที่จะทำในเมืองไทยนะคะชื่ออะไรคะ
อืม อาจารย์อาเกจิคุณลักษณ์เจ้าคุณลักษณ์เออเจ้าคุณลักษณ์ก็เป็นเป็นลูกศิษย์นะฮะที่หลวงพ่อคูณ
อ่า
หลวงปู่หงหลวงพ่อรวย
ฮะ
ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เหรียญมีสองด้านนะครับด้านหน้าเป็นพระพิฆเนศปางนาคปกนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นสัญลักษณ์ของนี่เลยครับโอมนะฮะโอมมหารวยนะฮะสวัสดีกะแล้วก็สัญลักษณ์ของดอกบัวนั่นเองนะครับเหรียญมีหลากหลายสีสันนะคุณผู้ชมเงินที่จะเช่าสั่งบูชากันเนี่ยไปจองกันเนี่ยนะฮะจะไปสมทบทุนนะครับสร้างมหาธาตุเจดีย์บารมีสามสิบทัศเพื่อบรรจุพระสารีริกธาตุนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจนี่เลยครับติดต่อสั่งจองได้เลยนะครับจองแล้วคุณผู้ชมใน
แต่เหรียญสวยมาก สวยมาก
คิว อาร์ Code ด้านล่างสแกนได้เลยหรือ ไลน์ แอดก็ได้เพราะถ้าคุณสั่งจองไปว่าคุณอยากจะได้สีไหนแบบไหนด้านไหนเนี่ยคุณสั่งจองไปที่ ไลน์ แอดได้เลยและเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีพิธีพุทธาภิเษก งานใหญ่มากๆทุกเหรียญจะไปทำพิธีนี้ และส่งถึงมือคุณอย่างแน่นอนสำหรับคนที่สั่งจองจ้ะ
อ่ะนะคะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ